เที่ยวกับกร เราจะไปดูรีวิว
รายการอิตาลี ออสเตรีย เยอรมัน สวิส เจ็ด วัน สี่ คืนนะผู้ชม วันแรกที่ไปถึงเขาก็จะพาเราไปล่องเรือไปเที่ยวเกาะเวนิส ชมความสวยงามของเกาะเวนิส แต่ที่ไฮไลท์ของรายการเนี่ยคือเขาพาเราไปนอนบนเกาะเวนิสเลยนะผู้ชม เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศทุกซอกทุกซอยในเกาะเวนิสเลย พอวันถัดมาเราก็จะเดินทางเข้าประเทศออสเตรีย โดยการนั่งรถบัสไปชมความสวยงามของเมืองอินสบรูค เป็นเมืองตากอากาศของกษัตริย์ออสเตรียที่ล้อมรอบด้วยเทือกเขาแอลป์เดินทางต่อไปที่เมืองซาวส์บวก ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ The Sound of Music ก็คือสวนมิราเบลนั่นเอง ไม่ไกลจากเมืองซาวส์บวกนั่นก็คือเมืองฮอสตัดซึ่งเป็นเมืองมรดกโลกมีทะเลสาบที่สวยงาม ไปชมความสวยงามและถ่ายรูปกันที่นั่น พอออกจากเมืองฮอสตัดแล้วเนี่ยก็เดินทางสู่ประเทศเยอรมัน ที่เมืองมิวนิกเขาก็จะพาเราเดินเข้าไปชมจัตุรัสมาเรียนพาสซึ่งเป็นจัตุรัสที่ยิ่งใหญ่จัตุรัสใจกลางเมือง หรือที่เรียกว่าโอทาวนั่นเอง พอออกจากเมืองมิวนิกเสร็จแล้วเนี่ยเดินทางไปอีกประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะไปถึงเมืองฟุตเซนเมืองเล็กๆ อยู่บริเวณชายแดนประเทศเยอรมันกับประเทศสวิสซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของปราสาทนอยชวานสไตน์เขาก็จะพาเราไปชมความสวยงามความยิ่งใหญ่ ปราสาทของกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ของประเทศเยอรมัน พอออกจากประเทศเยอรมันแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเราเดินทางต่อสู่เมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ชมความสวยงามของทะเลสาบลูเซิร์นถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์สิงโตและเกาะสะพานไม้โบราณ เขาจะพาเราไปพักบริเวณเมืองแองเกิลเบิร์กถ้าอากาศดีใครต้องการที่จะซื้อตั๋วขึ้นยอดเขาทิตลิสก็สามารถที่จะซื้อตั๋วชมความสวยงาม เล่นหิมะบนยอดเขาทิตลิสได้พอออกจากเมืองแองเกิลเบิร์กแล้วเนี่ยเขาก็จะพาเดินทางไปทางตอนเหนือของประเทศสวิสซึ่งติดกับชายแดนประเทศเยอรมัน ถ่ายรูปกับความสวยงามของน้ำตกไรน์นั่นเองก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทย เป็นทัวร์ที่แบบ easy easy จริงๆเลยนะครับ ในราคาทัวร์ ห้าหมื่น กว่าบาท